กรับสวัสดีควันนี้มาพบกับพวกเราอีกครั้งนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเกมนะฮะมารีวิวเกมนะของค่าย PG นะฮะอ่ะมาดูกันยาวๆฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้ภาพสวยะฮะมันเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านยากมากเลยเกมเนี้ยนะอ่ะแต่ผมตั้งชื่อแล้วกันนะหนูหน้อยหมวกแดงนะอ่ะ ปรปกันย,วยาวๆฮะมาไปดูนะฮะว่ามันจะฟีสปินยังไงนะหรือมันจะแตกยังไงดีกว่านะอ่ะปะกันย,วยาวๆฮะ่าเกมนี้ที่ผมออกมาทําวิดีโอตัวนี้นะฮะผมแนะนําก่อนว่าผมไม่ได้แนะนําให้เล่นนะฮะไม่ได้แนะนให้เล่นแต่ถ้าใครสนใจหรืออยากเล่นเหมือนผมแล้วก็ผมขอแนะนำนะฮะคลิก ลิงก์ที่ใต้ตัววิดีโอไว้แล้วกันผมติดไว้ให้ร้นนะแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่แนะนําให้เล่นนะฮะผมไม่แนะนําให้เล่นนะแต่ถามว่ามาเล่นแล้วได้เงินไหมมันก็ได้นะฮะมันก็ได้อยู่นะอะไปกันยาวๆฮะอ่ะก้อนแรกมาแล้วจ้าไปครับอ่ะก่อนบอกก่อนนะว่าเกมนี้เป็นของค่าย PG นะเป็นของค่าย PG ซึ่งภาพแสงสีเสียงมัน มันใช่อะผมผมตั้งแต่ผมเล่นมานะเล่นของค่ายอื่นมาผมผมว่ามันมันดีดีที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้วอะ่ะอ่ะมาดูนะฮะว่ามันจะได้ยังไงอ่ะ5ครั้งนะหมุนฟีสปินไว้ห้าครั้งลนะงนะอันนี้ผมว่าถ้าชนะทั้งสามครั้งได้เป่ายิง่งฉนะุบเนี่ยชนะสมครั้งผมว่าจะได้เต็มสูบมานะฮะอ่ะสิห้าครั้งจริงๆด้วยฮนะอ่ะมาดูนะฮะ อ่าเป็นไงฮะภาพสวยฮนะบอกก่อนภาพสวยมากฮนะมาดูนะฮะว่าฟีสปินของมันอะ่ะจะเป็นยังไงนะอ่าขอย้ำอีกครั้งนะผมไม่แนะนำให้เล่นนะแต่ถ้าใครสนใจหรืออยากจะเล่นเหมือนผมอะ่ะผมทิ้งลิงก์สมัครใบให้ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้แล้วนะอ่ามาดูนะฮะมาดูกันยาวๆนะอ่ามาดูนะฮะว่า ผมจะได้เท่าไหร่จากเกมนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e ด้วยนะฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะช่องนี้เพื่อความบันเทิงนะย้ำเพื่อความบันเทิงนะฮะเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคําแนะนํานะ,ะไปฮะปเป็นยาวๆฮะ,ะมาแล้วจะติด10รอบเนี่ยที่เหลือเนี่ย ผมจะได้เท่าไหร่นะนี่คือกําไรของผมแน่นอนนะสิบรอบนี้นะวันละนิดวันละหน่อยนะเล่นไปนะเล่นได้แต่อย่าเดือดร้อนคนอื่นนะอ่ะไปกันยาวๆนะฮะมาดูนะฮะว่าเก้ารอบที่เหลือของผมเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่นะอ่ะเป็นไงฮนะผมภาพสวยนะผมว่าภาพสวยจริงๆ เพืเ่อนๆว่าไงว่าภาพสวยไหมผมว่าสวยอะอะจริงๆอขอย้ำอีกทีนะวิดีโอตัวนี้ผมไม่ได้สร้างมาเพื่อ,อให้คนมาเล่นตามผมนะแต่ถ้าใครอยากเล่นหรือสนใจอยากเล่นเหมือนผมเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ตัววิดีโอนี้แล้วนะอะขอฝากช่องผมด้วยละกันฝากช่องไว้ด้วยละกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e ด้วยนะฮะ,ะไปกันยาวๆนะ เป็นไงฮนะบวกมาแล้วเนี่ยกําไรผมนะบวกกันยาวๆฮนะบวกกันยาวๆฮนะอ่ะไปกันเรื่อยๆฮนะขอฝากกับช่องผมด้วยละกันนะอ่ะเพื่อเป็นกําลังใจใเพื่อให้ผมอ่าอัพวิดีโอลงเรื่อยๆละกันนะอืมจะได้รู้ว่าเออเกมนี้ประมาณนี้เป็นยังไงนะอ่ะไปยาวๆนฮะถึงสามครั้งฮนะอ่ะ ไปเรื่อยๆฮนะเนี่ยดูจากข้างล่างนะดูจากข้างล่างนะตอนนี้ผมบวกอยู่ที่ประมาณ1 4ื่นกว่านะประมาณ1 4ื่นกว่านะรวมอีก2 0 0พนี่ก็ประมาณ16ื่นหละอ่าไม่ธรรมดาเกมนี้เล่นทีน้อยๆะไม่บอกนะมีน้อยเล่นน้อยนะมีมากมีทุนเหมือนผมก็เล่นมากได้ฮนะแต่ขอย้ำนะไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ บอกว่าอย่าเดือดร้อนคนอื่นอะขอขอฝากช่องผมด้วยละกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะอายังไงรอบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าฮะวันนี้สวัสดีครับ